ถ่ายเลยไหม
นี่
ครับ
นี่
กินชีสเหรอลูกไหนไหนกินชีส อร่อยไหมครับ ถ่ายรูปพี่หมาเร็วกอดกัน
เอา
หมดแล้วลูกเดี๋ยวพอแล้วลูก พอแล้วกินแค่นี้พอลูก กอดกับพี่หมาเร็วถ่ายรูปเร็ว ยิ้มด้วย เก๊กรอ เก๊กรอด้วย เก๊กรอด้วย เก๊กรอ
อย่างนี้
หนูนั่งนี้แล้วหมานั่งไหน เก๊กรอด้วยดิ
อ้าว
อ้าว พี่หมาตก
อ้าว
อ่ะ
อ้าว
อ่ะ อ้าว
พี่หมาอยู่
อ้าวเก๊กรอ
อันนี้หมา
เก๊กรอเร็ว
หมาดง
เก๊กรอเร็ว
หมายายหมา
พี่หมาเปื้อนเลยน่ะพี่หมาเปื้อนชีสแล้วน่ะ
นี่
ต้องเอาพี่หมาไปอาบน้ำแล้ว
น้ำ
พี่หมาตัวเปื้อนชีสแล้วน่ะ เดี๋ยวมดขึ้นพี่หมา ครับ
พี่หมา
ครับ
แฟนรถ
ฮะ
ไม่
ปากหนูก็เปื้อนน่ะนะเช็ดด้วย
มือเปื้อน
มือก็เปื้อนปากก็เปื้อน
ไป
รักน้องเก่ง
เปื้อน
รักน้องเก่ง ใครอีก
ไป
รักพ่อแดง
ได้
รักยายแอล
ไป
รักตาเลิง
ไป
รักลุงลบ
ไป
รักพ่อแดง
ไป
รักปีโป้
ไป
รักทวดเรือน
ไป
ไม่มีแล้ว
ไป
ไม่มีแล้ว
งบ
รักน้องเก่งนันทิกร ก้าง ออน ตา
อ่ะเห็นอยู่
นันทิกร
งู
ก้าง ออน
อง
ตา
ใจวายรู้หมา
ฮะ
พี่หมา
ก็ถ่ายรูปอยู่นี่ไงถ่ายรูปกับพี่หมาอยู่นี่ไง
ของงูโยงเก่ง
ครับ ดูน้องเก่งเหรอลูก <laughs> เอ้ยไหนอาปากที่ฟันผุไหม ฟันผุไหมผุไหมผุไหม
งูเก่ง
เดี๋ยวที่เดี๋ยว เอ้ยหายไปไหนแล้วอยู่นี่ โอ้ยเวียนหัวไม่เอาเล่นอะไรไม่รู้
ได้แล้ว
ตาเอ หัวเราะทำไมหัวเราะอย่างนั้นน่ะ ไม่เอาแล้วเวียนหัว หนี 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 แม่หนี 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 หนี หนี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  ทะลึ่งนะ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  เอาพี่หมาไปนั่งจักรยานนู่นไป ไป แม่นั่งจักรยานเลย
ตั้งหลัง
นั่งหลังแล้วเก่งขับเลย เก่งขับจักรยานเลย
ไม่หนูจับจาน
มัดไว้ข้างหน้าสิลูก
ไม่
แขวนไว้นั่นน่ะแล้วหนูก็ขับ
มีหมามั่ง หมายืน หนูจับพุท หนูจับพุท ดุนดุน ดุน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  ดุนดุนดุนน้องหมา
อ้าว อ้าว อ้าวน้องเก่งกับพี่หมาตกอยู่นี่ทำไงอ่ะ ฮะ
เล่นหัว
เวียนหัวดิ ไปเก็บถุงผักมาก่อนไปเก็บถุงดอกอัญชันไปใส่ตู้เย็นก่อนไป
หนีไม่หนี
นี่หนีแม่ทำไมอ่ะ ไปจักรยานเร็ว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 
ไม่จับหมู
หนูมาเอาดอกอัญชันไปเก็บตู้เย็นก่อนมา มาเร็ว หยิบดอก <laughs> โอ๊ยโอ๊ย เจ็บอะยา ไปเอาดอกอัญชันใส่ตู้เย็นเร็ว น้องเก่ง ดอกอัญชันนั่นน่ะในถุงน่ะ เดี๋ยวชนแม่ ไปเอาดอกอัญชันก่อนเร็วเร็วครับ
ไม่หนี
นี่ไงลูกดอกอัญชันอยู่นี่ครับ ดอกอัญชันจากต้นผักชีจากต้น ก็ใบตำลึง
เจ้า
ริมรั้ว
เจ้า
เดี๋ยวจะเอาไปทำกับข้าวกลางวันให้น้องเก่งนะคะ
เจ้า เจ้าเจ้าเจ้า เจ้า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  เป็นหัว
เวียนหัวเลยแม่เวียนหัว
ออกใจ
ออกกายออกกายอ่ะหนึ่ง สอง สาม
เจ้า
อ่ะ หนึ่งสอง
ไม่อยาก
สาม ครับอ่ะ แม่ด้วยอ่ะ หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง
อ่ะขาว่าง อ้าวหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวแม่ช่วยจับมา อ่ะ
มา
หนึ่ง
หนู
ฮะอ่ะหนูทำเองก็ได้อ่ะ หนึ่ง สอง
จับ
สาม สี่ ห้า ฮะ
เป็นนอน
มันหนักลูกมันหนัก
แม่โดโด
มันหนักครับ
แมว
มันหนักครับอ่ะ
แมว เอาแม่
ครับไม่เอาลูกไม่เอาเดี๋ยวแม่จะเอาไปแช่เย็นแล้วอ่ะถือ เอาไปแช่เย็น
จุ้ง โอ้จุ้ง
ไปแช่เย็นกันไปหลังบ้านกัน รีโมทใครนะ รีโมทใครวางอยู่ข้างบนน่ะ คุณน่ะ รีโมทใคร อะเจ๊ รีโมทใครนี่นี่นี่ รีโมทรถใคร รีโมทรถใครลูก รีโมทรถน้องเก่ง กราบพระภูมิก่อนดิ ไปกราบพระภูมิไป ไป ไป
ตาบุ
กราบพระภูมิไป ไป ไป ไปกราบพระภูมิ
วาง
วางไปกราบใกล้ๆกราบใกล้ๆกราบใกล้ๆนั่งลง
ไทย
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดนั่งลง
แม่ไปว่าแม่
ไหว้หนูไหว้เลยหนูกราบเลย
ไม่ไหว
คุครับเร็ว กราบหนึ่งทีอีกสิ ยังไม่ครบเลย หนึ่งแล้วนะ สองอีกสาม พอแล้ว
จิบมือ มือ
นี่หนีบมือ
แก้ว ได้ได้ ได้ได้
ครับใส่ไปเลยลูกพังหมดแล้วลูกพังหมดแล้วใช้ไม่ได้แล้วมันพังหมดแล้ว
อ่ะ
รถมันพังหมดแล้ว น่ะเป็นได้อย่างเงี้ย น่ะ เก่งมานี่เร็ว เร็วเร็วมานี่เร็ว ไปเอาแก๊บมา ไปเอาแก๊บมา
เจ็บแม่
ไปเอาแก๊บก่อนโชทุ่นมา
เจ็บ
อยู่ไหนครับ
หนูลง
ลงหนูต้องระวังเดี๋ยวหัวทิ่ม หนูต้องค่อยๆลง
เจ็บเจ็บเจ็บ
ครับ
จริง
ไหนหลังคา
จี๊ด
ไหนหลังคา
หนัง
ไหนหลังคา ไหน ไหน
ใบ
ไหนไฟ
ไป
ไหนไฟ ไหนประตู
ปู
ไหนหน้าต่าง
หน้าต่าง
ไหนไฟ
ไป
ไหนหลังคาพังที่แมวกระโดดลงมา
อาโด
ไหนไหน
อาดาโดนมา
ไหนแมวกระโดดลงมาตรงไหน
ไหน
ตรงไหน
ตรงไหน
ตรงไหนครับ มาตรงไหนเอ่ย ข้างบน
ได้แล้
เย่ตรงนั้นแหละครับไหนหมวกกันน็อก
ว
ไหนหมวกกันน็อก เย่ไหน
น้องแก่ง
ครับของพ่อกับแม่
น้องแก่ง
ไม่มีของน้องเก่งน้องเก่งยังไม่มีหมวกกันน็อก แม่ไม่ได้ซื้อให้
น้องแก่งน้องแก่ง
ไม่ใช่ของน้องเก่งของพ่อแดงของแม่แหนม
พ่อ
ครับ
แหนม
ของแม่นุ่น
แม่แหนม
ครับแม่แหนมแม่นุ่นแม่สำลี
แม่จำดี
แม่สำลี แม่รัตนาภรณ์
งอน แม่
แม่ห้อย
แม่นุ่น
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 แม่สำลี
กี
แม่แหนม
แหนม
หมาเก่ง
น้อง
หมาเก่ง
อง
หมาเก่ง
มาจริง
จอมจ้า
ให้
ไปไหนอีก อย่าเล่นนะลูกเดี๋ยวจะเอาไว้ทำกับข้าวกลางวันให้หนู
ยีบูด
ฮะ
หูจีหมู
หนีบหูเหรอลูก
แม่
ครับ
หนู
หนีบหูใคร ไม่เอาหนีบหูใครลูกหนีบหูหนูเหรอปล่อยก่อนเดี๋ยวแม่หนีบให้ขอบคุณครับก่อน อ่ะมา เอาหนีบไหม ดอกไม้หนีบปะ เอาปะ
ไม่หนีบ
ดอกอัญชันสวยจังเลย หนีบตรงไหน
นู้น
ตรงไหน
ตรง
ตรงไหนอะเอียใช่ไหม
เอีย
ไหนอายบอกก่อนไหนอาย ไหนเมาส์ ไหนเมาส์บอกก่อนเดี๋ยวแม่ใส่ดอกไม้ให้เร็ว ไหนเมาส์ครับ เขาไม่ใส่ละ ไม่บอกไม่ใส่แล้วเก็บแล้ว
เฮีย
มาเนียบเอียเร็ว
เฮีย กดกด เฮีย กด เฮีย เย็น
อ่ะใส่อันนี้ไปด้วยเอาอันนี้ไปด้วยไปแช่เย็น
อยู่
เอาแม่หนีบฮะขอบคุณครับก่อน อ่ะเร็ว ไปแช่เย็น อันนี้ไปด้วย ใส่ถุง ใส่ถุง
นี่แม่หนีบ
มา เหน็บหู ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงไว้
แม่
ครับ
ไม่เอา
ครับลูกแม่เหน็บนะ เก่งนี่